อืมอะไรจะ อ่ะเดี๋ยวมามาตักคำใหญ่ขึ้นอ่ะเดี๋ยวกินไม่ทัน เออเราก็ไปช่วย หงายเว้ยเดือดติดออกมาด้วยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก้าอี้ยก อ่าไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไร อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร มึงนี่เลอะเทอะมากเลย มามาเช็ดนิ้วหน่อยนะคะ เช็ดนิ้วหน่อยเช็ดนิ้วหน่อยเดี๋ยวหนูจับเก้าอี้เลย อ่ะดีละดีละอันนี้ดีละ มาอีกคำหนึ่งนะ มา อามเลยอาม อาม เนี่ย